สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ PFN Gaming นะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวผล ลูฟี่ Gear Fifth เป่าเลย นี่ไงกายล่างเอาหายลองหนลองหนลองหน เอฟเฟกต์เพิ่งมาเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่าก่อนที่ไปรีวิวผลเกียร์ห้านะครับ มาดู อ่าพลังของผล อ่าแรกๆก่อนก่อนที่จะขึ้นเกียร์สี่กับเกียร์ห้านะครับผมหมัดแรกก็จะเป็นหมัด ก้นยางยืด บาซูก้ายางยืด แล้วก็แกตลิง นี่ปล่อยรัวๆ แล้วก็จะตามด้วยเรดฮอค หมัดไฟหมัดระเบิด แล้วอันนี้ก็เป็นเกียร์สองนะครับ เกียร์สองได้จากการไปที่เกาะอ่าพันเจ็ดนะครับผมเกาะไปพันเจ็ดจะเป็นเกาะต้นไม้นะ จะมีตัวละครอยู่ข้างใต้ต้นไม้นะครับผมใครสนใจก็อ่าคอมเมนต์ไว้นะครับผมถ้าอยากรู้ว่าทำเกียร์สองกับเกียร์สี่ยังไง แล้วพี่เอามาทำให้ดู นะ แล้วก็เกียร์ second นี่ มัดก้น ยางยืด บาสุก้ายางยืด แกตลิง อืม แล้วก็ตามด้วย Red Hawk นี่ ผลนี้อ่าแรกๆอ่ะไม่เหมาะกับการฟาร์มนะครับผมเกียร์สองหรือเกียร์หนึ่งก็ตามจะไม่เหมาะกับการฟาร์ม เหมาะที่สุดก็คือ เอ้ยลืมบอกท่า E ด้วยท่า E เป็นนี่ ท่า E จะเป็นอ่าการโดด กับการโดดบินจริงๆต้องมีที่เกาะเลยนะจู่ๆมันลอยได้เลยงงเหมือนกัน แล้วก็ เกียร์นี้ครับผมเกียร์สี่ต้องใช้หนังสือนะครับหนังสือเกียร์สี่ถึงจะสามารถอ่าฟาร์มได้ต้องไปตีลูฟี่นะครับผมโอกาส drop ถือว่าน้อยมากๆ ต้องตีเรื่อยๆจนกว่าจะ drop นะหนังสือนี่ สามารถต่อยได้ด้วยนะนี่สามารถต่อยได้ด้วยใช้เกียร์สี่ต่อยได้ damage จะอยู่ที่ประมาณอ่าหมัดละหนึ่งพันสามสิบนะอันนี้คือพี่อัพตันนะครับผมอัพ stack ตันนะของผล นี่ stack ตันไปที่สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับความแรงก็ประมาณนี้เลย อืม ความแรงของหมัดนะครับผมหมัดแรก อืมต่อยไปที่สี่พันเจ็ดสิบสองเอ้ยเจ็ดสิบสี่นะครับเอ้ยลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง อ่าลืมบอกไปหลายรอบแล้ว <laughs> พี่จะใส่เป็นเซตนะครับเซตอ่าเซตบวก ความแรงผลนะครับสองชิ้นจะบวกกันสิบอ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความแรงของผลนะครับผมก็จะแรงขึ้นมานิดนึง อืมทำไมอันนี้มันอันนี้น่าจะบั๊ก โอ้โหมันทำเมื่อค่าขนาดนี้นี่ ตายละแรงมาก <laughs> ถ้าไม่ใส่เลยก็จะความแรงก็จะประมาณนี้ ไม่ใส่เลยนี่ถอดเลย ครับความแรงผลเพียวๆไปไม่ใส่ของ หนึ่งพันสามร้อยอ่าสามสิบหนึ่งอ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบนะนี่ปกติ เราจะวัดกันที่ skill ของเมื่อกี้ จะอยู่ที่เท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่ทันสังเกต คองก่อนเดี๋ยวลองดูคองคองก่อน อยู่สามพันกว่าใช่ปะเชื่อไวมากเลย สามพันห้าร้อยยี่สิบหกจากสี่พันก็จะลดไปห้าร้อยเลยนะ ต่อไปก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ ต่อ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปะถ้าพี่มองไม่ผิดนะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้โห ไวมาก <laughs> ต่อไปก็จะเป็นท่า C นะครับ เป็นท่า fly ท่าบิน นี่บิน จะกิน stamina ด้วยนะ ข้อเสีย แล้วก็ถ้าเลือดลดก็จะบินช้า ถ้าเลือดเต็มก็จะบินไวขึ้น ต่อไปเป็นคอง ออแกน ท่าใหญ่ เป็นท่าต่อยรัวๆ ของลูฟี่ จะเอามา combo กับท่านี้เลยครับ ท่าตัว บีนะ เป็นการต่อยหมัดยักษ์ เออ ก็ผิด อ้อโดนต่อย ได้เลยนะทุกคน ขยายร่างก่อน เดี๋ยวโฟส นี่ท่านี้ คิงคองก่อน อุ้ม ระยะ กว้างนะ แต่จะเทียบกับเกียร์ห้านี้ เกียร์ห้ากว้างกว่าถึงสองเท่า กว้างจริง แล้วก็ใช้ท่า X แล้วก็ใช้ท่า Z ต่อย ฟาร์มนี้ได้ครับผม ถ้าจะฟาร์มก็รวบมอนได้เหมือนกัน แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่เกียร์สี่ครับ เกียร์ห้าครับ คือไฮไลท์ที่แท้จริงของเกมนี้ เกียร์ Fifth อืม นี่แหละ เฮ้ย bug โหลดภาพไม่ติด นะครับ ระยะความกว้างนะ ทุกคนดูไว้ อ่า จากตัวนี้ห้าตัวจะได้ประมาณสัก อ่า สี่ตัวเลย แต่มันกว้างจริง เริ่มตั้งแต่ท่า Z ครับผม ท่า Z นะ เป็นการปาสายฟ้านะผม นี่ปาไปเลย ปุ๊บ damage อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะครับผม อ๋อ เมื่อกี้ลืมดูฮิต เออ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะ ทุกคนไปย้อนดูฮิตได้นะครับผม ฮิตหนึ่งได้เท่าไหร่ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น อ่า God Clap เป็นการตบมือนะ ตบบ้องหู แปดพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับผม ถือว่าแรงมาก ต่อไปก็เป็นท่า C นะครับผม การขยายร่าง เอ้ย ใช้ฮาคิราชันซีนี่ เป็น สี่สิบแปด ที่นะครับผม ตีประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เลยนะ ก็ ก็แรงอยู่ ส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือโกมุแจน ไอ้ท่านี้ใหญ่ครับ เป็นท่าใหญ่ ใหญ่กว่า อ่า คิงคองกันของเกียร์สี่อีก น่าจะใหญ่กว่า แล้วก็แรงกว่านิดนึงด้วย ลองอีกรอบหนึ่ง ประมาณ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้คือรวมกับมอน ห้าตัวนะ อืม มันเป็นนิดเดียว ต่อไปเป็นท่าไฮไลท์เลย ท่านี้ท่าแรงๆ และหากินที่สุด คือถ้าผสมกับสองท่านี้คืออร่อยเลย อืม เบสแรงกันก็คือหมัดน่าจะเป็นหมัดคนยักษ์หมัดยักษ์แบบหมัดยักษ์มากไอ้นี้ระยะอย่างใหญ่แล้วก็ถ้ามา combo กับใจแอนก็จะแบบ โคตรเอา อืมเป็นหมัดหากินเลย โอ้ยปาไม่โดน ตบหูเลย ถ้ามอนเหลือให้กดตัว X ครับผม X กับ C ก็ได้ X กับ C ก็กินเหมือนกันมันกว้างได้หมด นี่เรากดตัว B นะ B เรียกมอน ได้ไปยาวยาวถึงนู้นได้ด้วยนะอันนี้ห้าตัวเรียกมาแล้วปุ๊บเราก็ใช้ท่า ใจแอน แล้วก็ตามด้วย ตบบ้องหูหรือตามด้วย C ก็ได้เพราะ C ก็กว้างเหมือนกัน skill กว้างหมดทุก skill ครับผมผลลูฟี่บอกเลยว่าดีแม่งทุกอย่าง ไม่มีข้อเสียเลยของผลยาง ถือว่าเวอร์มากระยะก็กว้างฟาร์มก็ดีถือว่า พี วี อี นี่น่าจะโกงกว่าหลายผลแล้วล่ะเพราะ ฟาร์มมอนเยอะๆอย่างเงี้ยพวกแนวฟาร์มเวลที่ต้องใช้ จบมอนไวๆอ่ะผมว่าแบบนี้น่าจะ work ที่สุดละ เนี่ยมันจบง่าย ปาหอก แล้วแต่คนเล่นเลยครับ combo ที พี ก็ได้นะ action ก็ไวแต่จะไม่ค่อยแนะนำสำหรับพี่เท่าไหร่เพราะผลอื่นมันหนีได้มันบินได้หนีได้แต่ผลนี้มัน <laughs> ตามศัตรูยากต่อให้เรามีก้อนเมฆอ่าท่า E นะทีนี้คือท่า E เนี่ยต่อให้เรามีก้อนเมฆเนี่ยศัตรูที่บินค้างอยู่บนฟ้าได้ที่แบบบินได้เรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้กลายร่างเป็นร่างปกติได้เราก็สู้ยากอยู่ละ เนี่ยเราต้องกด E นะเราปล่อยปุ๊บมันก็ไม่ได้อยู่คงที่เห็นไหมเราก็ไม่ได้บินตลอด ศัตรูที่บินอยู่ตลอดนี่คือเรียบร้อยเราสู้ไม่ได้ครับผม โอกาสจะสู้ยากแต่ก็ไม่ได้บอกว่าสู้ไม่ได้นะอยู่ที่คนครับบางคนอาจจะทำได้ก็ได้ แต่แค่บอกโดยรวมว่าอาจจะทำไม่ได้ อืมโดนไปถึงปะ ถึงเห็นไหม เป็นโหมดที่เหมาะกับ พี วี อี มากๆครับมันระยะกว้าง แล้วก็ ดีแทบทุกอย่างของผลนะกด C ได้ เป็นผลที่ฟาร์มดีที่สุดละเท่าที่ผมว่านะ ฟาร์มมอนเยอะๆนี่คือแบบสบาย easy เลยด่านไหนก็ได้อะฟาร์มมอนไปสิบยี่สิบตัว ไม่ซีเรียสเลยอันนี้อะไรอะผลอะไรอะผลชอบชอบ นี่นะครับอ่าแล้วก็จะตามด้วยท่านี้ ตบไคโดดีกว่า สำหรับพี่นะ พี่อยากให้ปรับปรุงไอ้ skill C เนี่ย ให้เป็นแบบยางหยุยๆขึ้นมามันจะสวยกว่ามันจะดูแบบ เป็นผลยางตื่นแล้วเงี้ย อันนี้มันยังเหมือนไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ ครับพื้นยังไม่มีหยุยๆเห็นไหมพื้นยังไม่แบบสั่นแบบดึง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 อ่ะมันเหมือนหนังยางอ่ะพื้นยังไม่เป็นหนังยางนะ แบบตอนใช้ skill นะ ไม่ต้องแบบตอนเดินก็ได้ ตอนใช้ skill แบบ skill C อ่ะ ที่เป็นเปลี่ยนจากอ่าไฮคิราชันอ่ะ เป็น skill แบบยุยๆขึ้นมาแบบพื้นยุยๆเด้งๆอ่ะ แล้วทำ damage กับมอนอ่ะ น่าจะสวยอยู่ เปลี่ยนเฉพาะ skill X เพราะว่าไฮคิราชันคนที่มีอ่ะ ก็ปรับให้มันมีเอฟเฟกต์สักนิดนึง damage น้อยๆไม่ต้องแรงก็ได้ แต่แบบทำให้มันดูแบบสีสวยไหมเนี่ยเหมือน skill เนี่ย เออ เป็นการปรับเปลี่ยนที่ดูโอเคครับผม แล้วเปลี่ยนจอเป็นสีแดงซะจบ skill C ก็เปลี่ยนเป็น skill ดื้อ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 เนี่ยดื้อดื้อ จะดู work มากเลยสำหรับพี่นะนี่ บินได้ ผลนี้เจ๋งมาก ส่วนวิธีทำนะครับผมทำเกียร์ห้านะ คุณต้องฆ่าไคโดนะครับผมฆ่าไคโดเสร็จปุ๊บ แล้วคุณได้ orb เสกไคโด คุณต้องมาตรงนี้ครับผมมาเสกอ่ามังกรนะ เสกมังกรปุ๊บ พอคุณฆ่าได้ปั๊บ คุณจะได้ดัมแล้วได้ดัมเสร็จปุ๊บ คุณต้องมาคุยกับตัวนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอพี่บินได้ก่อน ดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึงเออกี่ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็บินไปเลย นี่นะครับผมบินมาตรงนี้นะ แล้วก็เห็นศาลเจ้านะครับผมเข้ามาคุยกับตัวนี้แหละครับ มันจะเป็นตัวอ่าทำเกียร์ห้า สิ่งที่ต้องมีคือ gem หกร้อย gem แล้วก็เงินราวๆอ่า อ่าราวๆเท่าไหร่เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ สามล้านนะผมเงินราวๆสามล้านใช่เงินสามล้านสามล้านกับ gem อีกหกร้อยหกร้อยเพชรนะเดี๋ยวเราหกร้อย gem กับสามล้าน เบลีคนในเกมนะสามล้านเบลีในเกม แล้วก็มากดคุยกับตัวนี้ จะใช้ดัมอยู่ที่ประมาณหกดัมครับผมดัมแรกไว้ปลด skill เกียร์ห้ากับ อ่าไอ้นี่นะครับผม lightning นะ skill Z ปลดแค่สองอย่างนี้ หลังจากนั้นก็จะปลด X ปลด C ปลด V แล้วกดปลด B แล้วก็ปลดตัว E ครับผมที่เป็นห้าบิน บินจะเป็นอันสุดท้ายสุดเลยนะ เป็นไงเจ๋งไหม <laughs> โอเคครับ ส่วนใครอยากรู้วิธีทำอ่า อะไรนะเกียร์สี่กับเกียร์สองนะครับผมสามารถอ่าแท็กมาได้นะครับว่าผมอยากรู้ เดี๋ยวพี่อ่าทำให้ดู ซึ่งมันต้องใช้หนังสือนะครับผมใช้หนังสือแล้วก็ไปคุยกับมอน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะหาน้องๆที่ยังไม่ได้ทำเกียร์สองกับเกียร์สี่มา <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมรายการ บ๊ายบาย ฮ่าฮ่าฮ่า